มากินข้าว
ปาดมากินข้าวนำน้อง มาเลาะกินข้าวนำน้องพี่น้องเอ้ย
บ่ยากน้องลูก บ่ยากน้อง
อย่าย้านน้อง อย่าย้านน้อง กินข้าวแล้วจั่งเอา กินข้าวแล้วน้องจั่งเอาให้ สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ 12 เฮ้ย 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 เฮ้ย
น่ะ เอาแต่ครึ่งเดียว
กินข้าวอิ่มแล้วก็เมือพี่น้องเอ้ย หาเลาะกินข้าว น้องกรเลาะกินข้าว พัดนำน้อง เออ พ่อบ่ได้ถ่าย มื้อนี้ โอ้ย แดดอะเรียรอ น้ำหมอกก็แฮง แดดก็แฮง หำกินข้าวกับหยังลูก หึ บ่เว้าอีก
จับเด้อ สิเข้ามาอีกแล้ว
ข้าวนี่บ่ จับเด้อ คักคักคัก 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 ทางเข้าฮ้านเฮา โอ้ ผ่านไปโดยดี นี่เนาะ ลงบ่ มันแดดได๋ ปะปะ หำกินข้าวแล้ว แล้วพ่อก็สิไปกินได้บัดนี้ ลง อยู่ได้ พ่อบ่ได้อยู่นำได๋ ไปกินหม่ำก่อนเด้อ โอเค บ๊ายบาย โอเคนะได้ เคนะได้ เคมา เค เคนี่ เดี๋ยวเร็ว โอเค โอเค เป็ดน้อยพี่น้อง ใหญ่ไวขนาด เป็ดน้อยหักใหญ่ไว เลาะลงกินแต่ข้าว ทั้งแม่ทั้งลูก หากินอาหารตามข้าวนี่เนาะ อันนี้ข้าวเจ้าพี่น้อง อันนี้ กำลังงามเลยข้าวเจ้า กำลังเริ่มมาน งามขนาด โตกำลังมานก็มี โตยังบ่ทันมานก็มี โตออกก็มี สงสัยทั้งเจ้าทั้งข้าวปนก็บ่จักเลย <laughs> โตออกนำก็มีแหละ โตยังบ่ออกก็มี มีอยู่คู่แบบ แต่ว่างาม ข้าวปีนี้งามงามขนาด ข้าวเจ้านี่ก็งามขนาด เฮ็ดกินแล้วพี่น้องบัดนี้ อันนี้ตีนไก่ตั้งแต่เมื่อคืน ขอบคุณคุณป้าใจดีทางเยอรมัน เพิ่นเลี้ยงตีนไก่ลูกชิ้น แล้วก็น้ำดื่มขนมนมเนยเนาะ มากินนำกันเด้อคุณป้า คุณป้าเพียวเนาะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้อง FC สู่คู่สู่คน นี่กับข้าวเฮา ตีนไก่ลูกชิ้น มีอยู่คู่แบบ
ไปที่ตลาด อย่าลืมแวะซื้อฮ้านป้าเด้อ บ่ลืมดอก เออ แวะซื้อแล้วจะลงไป
แล้วก็ปิ้งซี้นหลอด อันนี้ก็คุณป้าใจดีคือกันเนาะ เพิ่นซื้อให้ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ กับข้าวเช้าเฮา
1,000 กีบ
ลูกค้า
เอาหนึ่งบ่
ลูกค้ากลุ่มนี้เป็นกลุ่ม
เอาสอง
เทื่อสุดท้าย บัดนี้เขาเจ้าก็สิย้ายหม่องเฮียนแล้วพี่น้อง หม่องเฮียนเฮา
เจ้าก็มาแวะซื้อฮ้านข่อยแล้ว บัดนี้จั่งไปเข้าโรงเรียนอยู่พุ้น นี่บ่ เออ
มาเทื่อสุดท้ายบ่บัดนี้ บัดนี้ก็ไปเข้าอยู่บ้าน
ใช่ สี่
ศรีสว่าง
แปด ระวังเด้อ ระวังเด้อ มันสิหักเด้อฮะ
มันกลัวอยู่
ยังเหลือสอง
นักเรียนวันสุดท้ายแล้ว
วัยรุ่นยังเหลือสองคนพี่น้องบัดนี้ กำลังสิพากันตำถั่ว
เป็นถ้วยนะ ถ้าเปิดหัวเนี่ย
เอ้า มันก็มี
ตำถั่วกินข้าวเช้า แล้วก็เขยหล่าก็สิไปหาเลี้ยงควายเนาะ
สบายดีพี่น้อง
อ้าย ไอ้หรังเป็นหยังคือตาตูบตาตุโป
เมียตี
<laughs> โอ้ย ตื่นมาว่าตาตูบตาโปเว้ย
เบิ่งตาเบิ่ง
เอายังลูก ไปใส่
รอดไหมเลย
เอาออกโลด พอแล้ว เอาใส่นะ เอา นี่แล้ว นี่ ตำบักถั่วบ่เป็น
ตำเป็น
เออ ไผตำเป็นล่ะ ผู้นั้นตำโลด
ตำ
มันสิแซ่บ เชื่อใจ
ไก่บ่ไปลูก
ไก่เป็นหวัด ไก่บ่ไปโรงเรียน
ตำเลย ตำเลย ตำพริกอะ
ใส่พริกดิบก็ได้นี่นะ พริกดิบนี่
มาพี่ลูก เฮ็ดหยัง เฮ็ดลูก
กินได้ไหม
มันกินเสมอ บ่เก็บอีกแล้วน้องเทพ ตำกินน้ำยาวมัน
เรื่องไปแซ่บ
เออ ก็ซีมเบิ่งใส่ปลาแดกแป้งนัว โอ้ ถ้วยเพิ่นไปให้ครัวเพิ่นกินก็บ่ยอมล้างเฮ้ย แม่น้องเทพ
ตำ ตำ ตำ
หมากเล่น เล่นใส่หมากเล่นหน่อยนึง ต้องใส่หลายนี่ ไอ้น้องเอาไป
เดี๋ยวเอามาสอง
เอามาแล้ว
สองหน่วย มา เอากระเทียมเลยนะ
เอา
เทียมมาเลย
ตำโลด แนวใดก็กินโลด เฮ็ดกินเองบ่ต้องไปย้าน บ่ได้เฮ็ดขาย เค็มก็กิน จางก็กิน แซ่บก็กิน
ล้างเอาหัวใหม่เอาเด้อ เหี่ยวไปละ เหี่ยวไปละ
ใส่ลำละกีมก็พอ เคยตำอันนี้ บ่ใส่หลายดอก มันบ่คือหมากหุ่ง ตำโลด
ตำ
เขาบ่ค่อยใส่หลายดอก
โอ้
เออ เปลี่ยนสาก เปลี่ยนสาก เออ ตำเลย
เดี๋ยวลูก อย่าเพิ่ง ล้างหัวอีก เอาจ้ะ สูตรไป ซอยใส่ก่อนนะ ตำแหลกใส่ก่อนเลย
คือว่าคุยก้นจะสู้บ่าซิเปิดคลิปเนี่ย
เออ บ่ได้มี บ่มีซอส อุ้ย
ตัวสีดำนะ แต่ว่า ตัวใหญ่มันอยู่เฮือน ผมบอกอยู่ไสวะ
ไปสุด
ๆ เขย่ากันเด้อ จั่งเอาลง
มันเป็นหยัง
ตำหมากถั่ว ปิ้งซี้นหลอด ปิ้งตีนไก่ แล้วก็ลูกชิ้นเนาะพี่น้อง กับข้าวเช้า ก่อนสิ
โอ้ ก่อน
แยกย้ายกัน
แซ่บนัว
ซ่อยกันตำอีก เฮ็ดแนวใดก็แซ่บคือเก่าแหละเนาะ พี่น้องเอ้ย
เอา
นี่ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เขยหล่าแด่เด้อ
เอาบัว เอาลงกัน
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี
สบายดี